ที่ อันดับแรกก็ต้องมีประสบการณ์เข้าใจ งานและหน้าที่ของประธานสภาแล้วกันนะในการที่ต้อง ประสานงานทำงานร่วมกับทุกพรรคการเมืองในสภาผมว่านี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นก็อยากให้ได้คนที่ เป็นที่ยอมรับของพวกเราทุกคนแล้วกันนะครับที่เป็นสมาชิกพรรคสมาชิกแล้วก็พรรคการเมืองที่ทำงานร่วมกันนะผมเป็นเรื่องสำคัญที่สุดตรงนี้นะครับ
ครับแล้วการโหวตเลือกอะครับทางพรรคพลังประชารัฐมีมติยังครับผม
เท่าที่ทราบอ่ะวันนี้เราก็ต้องรอ
ก็จะไปติดตั้ง
เสียงข้างมากก่อนนะครับเพราะการโหวตในสภาเนี่ย เสียงข้างมากหรือคนที่รวมเสียงข้างมากได้ก็จะเป็นคนเสนอชื่อประธานสภาแล้วก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้เป็นอยู่แล้วเพราะเขารวมเสียงได้มากใช่ไหม เราตอนนี้ถือว่าเป็นรวมเสียงได้น้อยกว่าเราก็ต้องฟังเสียงข้างมากก่อนว่า เขาจะตกลงกันอย่างไรจะเสนอใครนะครับแล้วเราถึงจะมาคุยกันว่าเราจะเสนอใครเพื่อ ให้มีการแข่งขันแล้วกันนะครับมีการเลือกแข่งกันเพราะว่าโดยปกติพรรค ทั้งสองฝั่งก็ต้องมีการส่งชื่อมา เลือกแข่งกันในสภานะครับ
พี่โอครับมองชื่อคุณหมออ๋องที่เป็นสสสมัยที่2แล้วก็อายุยังน้อยที่ก้าวไกลเปิดมาเป็นประธานสภาเนี่ยมองว่าเหมาะสมไหมครับ
เดี๋ยวให้ผมตอบเลยดีกว่านะ ผมก้าวข้ามความขัดแย้งครับ
แต่สเปคประธานสภาในอุดมคติของพี่มันคืออะไร
นะ ก็อย่างที่บอกครับก็ต้องเป็นคนที่เป็นที่ยอมรับของสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรนะทำงานร่วมกันได้ทุกคนนะครับ แล้วบรรยากาศการเมืองตอนนี้มันก็อยากจะให้ทุกคน ทำงานร่วมกันให้มันเดินหน้างานในสภาให้ราบรื่นผมว่านะถ้ามันมีความขัดแย้งกันมากหรือไม่เป็นที่ยอมรับ ผมเชื่อว่าบรรยากาศในสภาก็คงจะไม่ดีอ่ะ ประธานก็ต้องควบคุมการประชุม แล้วก็ควบคุม การทำงานต่างๆของสภาให้เรียบร้อยเนี่ยซึ่งผมว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ
เมื่อกี้ที่บอกว่ารอดูก่อนว่าจะเสนอชื่อใครรอทางนั้นเปิด อันนี้คือแสดงว่าจะเสนอแน่ๆใช่ไหมคะทางพรรค
อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวก่อนนะคือโดยหลักการเนี่ยเวลามีการโหวตเลือกประธานสภาทุกครั้งก็จะมีการเสนอชื่อของพรรคที่เป็น เสียงข้างมากนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นเสียงข้างน้อยก็เสนอชื่อมา โหวตแข่งกันนะครับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ
ครับคิดว่าวัยวุฒิ มันมีผลไหมครับหรือว่าควรต้องเป็นคนที่มีพรรษามาก
ผมคิดว่าส่วนตัวนะผมคิดว่าเรื่องอายุหรือเรื่องประสบการณ์น่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าต้องพิจารณาด้วยแต่หลักการสำคัญสุดก็อยากได้คนที่สามารถ ประสานงานกับทุกฝ่ายได้แล้วกันนะครับ สามารถประสานงานกับทุกพรรค และทำให้บรรยากาศในการประชุมมันเดินหน้าไปได้คือประธานสภามันไม่ใช่ของพรรคใดพรรคหนึ่งนะเวลาเป็นแล้วเนี่ย มันคือประมุขของนิติบัญญัติแล้วก็ต้องทำให้งานของสภานี้เดินหน้าไปให้ได้นะครับไม่ใช่มาทำงานเพื่อสนองนโยบายของพรรคใดพรรคหนึ่งอยู่แล้วนะครับทุกครั้งผมจำได้ว่าหลายคนพอมาเป็นก็ต้อง ลดบทบาทการทำงานในพรรคลงอ่ะพอเป็นประธานสภาเพราะว่าต้องเป็นประธานของทุกๆคนในที่ประชุมนะครับ ก็ฝากตรงนี้เป็นข้อคิดแหละครับอยากให้เราเลือกคนที่ทำให้สภาเดินหน้าได้อ่ะแล้วก็อย่าให้มันขัดแย้งกันดีกว่านะครับ
ในฝั่งเสียงข้างน้อยนี้ได้คุยกันหรือยังคะว่าเรื่องประธานสภาจะมีการส่งไหมหรือว่า
ผมเชื่อว่าแต่ละพรรคคงคุยกันแล้วล่ะในพรรคตัวเองนะแต่ในมาประชุมรวมกันเพื่อมีมติว่า กลุ่มพวกเราจะเสนอใครเนี่ยยังไม่มีนะครับเดี๋ยวมีคงจะแถลงข่าวอีกครั้งหรืออาจจะทราบในวันที่โหวตนั่นแหละนะครับ
ก็คือพลังประชารัฐจะได้ข้อสรุปวันที่2นี้ไหมครับที่เห็นว่าจะมีการปฐมนิเทศสสครับ
ยังมีเวลา ก็น่าจะมีเดี๋ยวเราฟังทางฝ่ายโน้นก่อนแล้วกันนะโอเคนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ